ทุกวันนี้นะครับคำว่าตลาดทุน การลงทุน นักลงทุน ตลาดหุ้นสำนักงานก.ล.ต.ครับล้วนแต่เป็นคำที่พวกเราทุกคนนั้นมีความคุ้นหูมากขึ้นครับเป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าพวกเรานั้นทุกคนมีความสนใจและต้องการเรียนรู้ด้านการลงทุน เพื่อที่จะยกระดับความมั่งคั่งของตัวเองนี่แหละครับทีนี้ความสนใจด้านการลงทุนนั้นไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะในประเทศไทยนะครับนักลงทุนไทยส่วนใหญ่เลยนะครับส่วนมากก็ไปลงทุนในต่างประเทศกันแล้ว ทั้งการลงทุนด้วยตัวเองหรือว่าการลงทุนนั้นผ่านกองทุนครับขณะเดียวกันสินทรัพย์การลงทุนเองก็มีวิวัฒนาการอย่างมากเลยตอนนี้ครับอะไรที่มีราคาที่มีการตีมูลค่าได้เราก็ลงทุนกับมันได้นะครับยกตัวอย่างเช่นสินทรัพย์ที่มาแรงมากๆนั่นก็คือคริปโตนั่นเองครับและในวันนี้ WEALTH HISTORY ครับชวนทำความรู้จักกับตลาดทุนไทยผ่านเลนส์ประวัติศาสตร์กันบ้างนะครับรวมถึงการทำความรู้จักกับผู้กำกับดูแลหรือว่า regulator ผู้ที่ทำหน้าที่กำหนดกฎระเบียบต่างๆเพื่อพัฒนาตลาดทุนให้เติบโตอย่างมีคุณภาพครับซึ่งพวกเราทุกคนก็รู้จักกันดีในชื่อองค์กรว่า ก.ล.ต.หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นี่แหละครับ WEALTH HISTORY ประวัติศาสตร์ว่าด้วยเรื่องความมั่งคั่งและเบื้องลึกเบื้องหลังในแวดวงเศรษฐกิจการลงทุนให้รู้ลึกรู้รอบเข้าใจไปกว่าที่เคยเข้าใจมาก่อน สวัสดีครับผมวิทย์ สิทธิเวคินและนี่คือ WEALTH HISTORY ทีนี้ครับเรามาเริ่มกันก่อนเลยว่าตลาดทุนโลกมันเริ่มต้นมายังไงกันบ้างเราเริ่มต้นย้อนกลับไปครับในสมัยศตวรรษที่สิบสามก็คือปีที่เริ่มต้นได้ หนึ่งพันสองร้อย กว่านี่แหละครับซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่สงครามครูเสดนั้นจบสิ้นลงไปโดยตลาดทุนนั้นเริ่มต้นด้วยคอนเซปต์ครับของความเป็นตลาดสาธารณะที่ผู้คนนี้เนี่ยต้องการซื้อขายระหว่างกันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายหนี้ครับการซื้อขายสินค้าการซื้อขายเงินตราจนสเกลนั้นใหญ่ขึ้นมาจนกระทั่งกลายเป็นการซื้อขายหุ้นและกลายเป็นต้นแบบของตลาดหุ้นนั้นในที่สุดด้วยครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไล่เรียงกันนะครับตามพฤติกรรมการค้าก็ต้องไล่เรียงกันตั้งแต่การซื้อหนี้ซึ่งก็เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่สิบสี่ก็คือประมาณนะครับเริ่มต้นในปี หนึ่งพันสามร้อย กว่านี่แหละครับซึ่งในตอนนั้นนะครับนายทุนหรือว่านักค้าขายชาวยุโรปได้มีการปล่อยเงินกู้ให้คนทั่วไปรวมถึงรัฐบาลด้วยแหละครับและนายทุนแต่ละรายเองก็จะมีพอร์ตการปล่อยกู้จำนวนมากจนกระทั่งเกิดเป็นธุรกรรมการค้าหนี้ภายในวงการนายทุนหรือว่าผู้ปล่อยกู้ด้วยกันเองครับทีนี้ครับการค้าหนี้เองก็เฟื่องฟูขึ้นอย่างมากเลยจนกระทั่งเกิดธุรกรรมการขายหนี้ให้กับคนทั่วไปที่ต้องการกำไรจากดอกเบี้ยเงินกู้ซึ่งธุรกรรมนี้เองครับก็ถูกสานต่อเรื่อยมาในช่วงคริสตศตวรรษที่สิบสี่ สิบห้า และสิบหกด้วยทีนี้ครับตลาดที่ถือได้นะครับว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการเป็นตลาดทุนครับต้องไปที่ดินแดนที่เขาเรียกกันว่าแฟลนเดอร์สแฟลนเดอร์สนี้ก็อยู่นะครับระหว่างพรมแดนที่อยู่ที่เบลเยียมในปัจจุบันกับเนเธอร์แลนด์นั่นเองและที่นั่นก็จะมีเมืองแห่งหนึ่งชื่อว่าเมืองบรูชครับในจุดนั้นเองครับตระกูลฟานเดบรอยเซอร์นะครับได้มีการเริ่มต้นในการที่จะทำธุรกรรมในลักษณะที่เรียกกันว่าเป็นต้นแบบของตลาดทุน สถานที่ที่เขามีการค้าขายกันครับก็คือโรงแรมที่มีชื่อว่า Ter Börse และนี่คือสาเหตุนะครับถ้าเกิดว่าใครไปดู คำว่าตลาดทุนในภาษาต่างๆในยุโรปเช่นกรณีภาษาอิตาเลียนเรียกว่า Borsa ภาษาเยอรมันเรียกว่า Börse ก็มาจากชื่อโรงแรมแห่งนี้นี่เองนะครับที่มีการทำธุรกรรมและเป็นต้นแบบของตลาดทุนของโลกเลยหลังจากนั้นครับเมืองสำคัญสำคัญในยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยในแฟลนเดอร์สนะครับตั้งแต่บรูชถัดมาก็คือเป็นแอนต์เวิร์ปก็มีการแข่งขันกันในเรื่องของการระดมทุนแล้วก็เป็นตลาดทุนนะครับรวมถึงเมืองอื่นๆเช่นกรณีของรอตเตอร์ดัมและเมืองเกนต์ก็เต็มไปด้วยการทำธุรกรรมแบบนี้ด้วย ทีนี้ครับการระดมทุนครับที่ถือเป็นต้นกำเนิดของตลาดหุ้นทั้งปวงเลยในรูปแบบปัจจุบันนี้นะครับก็เริ่มต้นขึ้นในยุคที่ยุโรปนั้นมีการสำรวจโลกครับที่เรียกกันว่า Age of Discovery นะครับที่มีชาติต่างๆเช่นสเปนโปรตุเกสฝรั่งเศสอังกฤษรวมถึงเนเธอร์แลนด์ด้วยเนี่ยส่งเรือออกไปหาแหล่งสินค้าใหม่นะครับในโลก ซึ่งในเวลานั้นครับเนเธอร์แลนด์ซึ่งมีชื่อในเวลานั้นว่าสาธารณรัฐดัตช์เริ่มต้นกลไกในการระดมทุนและต่อมาก็กลายเป็นต้นแบบของตลาดทุนที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับที่บอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นกลไกการระดมทุนครับเพราะปลายศตวรรษที่สิบหกก็คือปีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปลายๆนี้ เป็นจุดที่สเปนนั้นครองโลกครับหนึ่งในอาณานิคมของสเปนในเวลานั้นหลายคนเซอร์ไพรส์นิดนึงเพราะว่าดัตช์เป็นเมืองขึ้นของสเปนนะครับและดัตช์เองเป็นชาติที่เดินเรือเก่งมากครับในช่วงนั้นสเปนเองครับทำสงครามกับอังกฤษแย่งชิงความเป็นหนึ่งในเส้นทางการค้าโลก ซึ่งณเวลานั้นต้องการที่จะครอบครองเส้นทางการค้านั่นก็คืออินเดีย และในที่สุดครับสงครามในครั้งนั้นกองเรือสเปนอาร์มาดาของพระเจ้าฟิลิปเป้ที่สองพ่ายแพ้ต่ออังกฤษในยุคของราชินีเอลิซาเบธที่หนึ่งในปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด และทำให้อังกฤษกลายเป็นเจ้าโลกก็คือครองความเป็นหนึ่งในน่านน้ำทางทะเลด้วยซึ่งตรงนี้หลายคนตั้งคำถามครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด นี่ตรงกับไทยในยุคไหน ในช่วงนั้นก็คือสี่ปีก่อนหน้านะครับที่พระนเรศหรือว่าองค์ดำแห่งอโยธยาชนะการศึกยุทธหัตถีเหนือพระมหาอุปราชาแห่งตองอูซึ่งตรงกับปีฝรั่ง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ก็คือสี่ปีหลังสงครามอาร์มาดาที่อังกฤษชนะสเปนนี่แหละครับทีนี้พอสเปนพ่ายแพ้ครับสาธารณรัฐดัตช์ซึ่งตอนนั้นเป็นอาณานิคมนะครับก็เลยกลายเป็นเอกราชทีนี้พอปลอดจากอิทธิพลสเปนดัตช์จึงมีการส่งเรือไปสำรวจมหาสมุทรอินเดียและเดินทางไปไกลถึงปัตตาเวียปัตตาเวียก็คือชื่อเดิมของจาการ์ตาเมืองหลวงของอินโดนีเซียในปัจจุบันนี้แหละครับแน่นอนว่าการเดินเรือในยุคนั้นใช้เงินเยอะครับรวมถึงการที่จะต้องจ้างกองเรือทางการนะครับไปคุ้มกันเรือสินค้าด้วยรวมถึงการป้องกันโจรสลัดพ่อค้าชาวดัตช์เองนะครับรวมตัวกันลงขันทำธุรกิจและมองว่าควรที่จะระดมทุนผ่านการขายหุ้นกู้ให้กับคนที่มีความสนใจในการร่วมลงทุนไปด้วยจึงได้มีการจัดตั้งบริษัทแห่งหนึ่งขึ้นนะครับในปี หนึ่งพันหกร้อยสอง ก็คือหลังจากนั้นไม่นานซึ่งต่อมามีชื่อบริษัทว่า วี โอ ซี หรือว่า Verenigde Oost-Indische Company หรือที่เรารู้จักกันในนามของ Dutch East India ขึ้นที่เมืองอัมสเตอร์ดัมและมีการเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ ครั้งแรกของโลกครับถัดมาครับเก้าปีหลังจากนั้น หนึ่ง พันหกร้อยสิบเอ็ด ครับได้มีการก่อตั้งตลาดหลักทรัพย์ขึ้นที่กรุงอัมสเตอร์ดัมแล้วก็กลายเป็นต้นแบบของตลาดหุ้นที่นิวยอร์กรวมถึงตลาดหุ้นอื่นๆทั่วโลกเลยนะครับทีนี้ข้ามฝั่งมาที่อังกฤษบ้างอังกฤษในเวลานั้นกลายมาเป็นเจ้าทะเลไปแล้วก็ต้องการส่งกองเรือไปที่มหาสมุทรอินเดียเหมือนกันใช้วิธีการระดมทุนเดียวกันกับดัตช์เลยนะครับคือการตั้งบริษัทที่มีชื่อว่า British นะครับ อี ไอ ซี British East India Company เริ่มต้นจากการขายหุ้นกู้โดยมีรัฐบาลเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ครับต่อมาระดมทุนด้วยวิธีใหม่นั่นก็คือการขายหุ้นในตลาดทุนครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของตลาดทุนในอังกฤษในช่วงกรอบเวลาเดียวกันเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตลาดทุนก็เลยกลายเป็นตัวสะท้อนความรุ่งเรืองของเศรษฐกิจประเทศต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง สินทรัพย์การลงทุนนะครับถูกนำไปค้าขายในตลาดหุ้นกันมากมายนะครับนอกจากนี้สินทรัพย์อื่นๆนะครับโภคภัณฑ์อื่นๆทองคำน้ำมันเหล็กทองแดงนะครับสิ่งเหล่านี้ถูกพัฒนาขึ้นมาจนกระทั่งกลายเป็นตลาดนะครับ ทางด้านของโภคภัณฑ์และผลิตภัณฑ์การลงทุนที่หลากหลายจวบมาจนปัจจุบันนี้เลยนะครับและผมขอตัดช็อตมาถึงตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับนั่นคือโลกยุคที่แล้วครับสินทรัพย์ต่างๆถูกพัฒนาต่อเนื่องขึ้นมาและหลังจากนั้นสี่ร้อยกว่าปีครับปี สองพันเก้า เลย Bitcoin นะครับถือกำเนิดขึ้นนะครับบน Digital Asset ถือเป็นสกุลแรกของโลกผู้สร้าง Bitcoin ครับใช้นามแฝงว่าซาโตชิ นากาโมโตะนะครับเพื่อที่จะจุดประสงค์คือให้ Bitcoin นี้เป็นสกุลเงินอิสระที่ไม่ขึ้นตรงต่อรัฐบาลหน่วยงานหรือองค์กรหนึ่งใดนะครับเราพูดถึงวิวัฒนาการมาแล้วเดี๋ยวต้องมาดูครับว่ามีวิวัฒนาการมีความเจริญก็ต้องมีการกำกับดูแลความท้าทายด้านการกำกับดูแลก็มีประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันนะครับทีนี้มาดูบ้านเรากันบ้างครับตลาดหุ้นไทยนั้นถูกจัดตั้งขึ้นครั้งแรกครับเป็นตลาดระดมทุนในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ตรงกับปีฝรั่งก็คือคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ครับโดยใช้ชื่อว่าตลาดหุ้นกรุงเทพแต่ทีนี้ครับการซื้อขายหุ้นนี้ยังคงไม่เป็นที่น่าสนใจเท่าไหร่ครับมูลค่าการซื้อขายหุ้นนั้นต่ำสุดเลยมีแค่ยี่สิบหกล้านบาทแค่นั้นเองและในที่สุดครับตลาดหุ้นกรุงเทพก็ต้องปิดตัวลง แต่ว่าครับแนวคิดเรื่องของการระดมทุนนั้นก็ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจในระยะยาวครับ เพราะในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า หรือว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับรัฐบาลไทยได้เข้ามามีบทบาทในการช่วยจัดตั้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับซึ่งการเปิดซื้อขายอย่างเป็นทางการวันแรก สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ตรงกับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าการเทรดวันแรกของตลาดทุนไทยตรงกับวันสิ้นสุดของสงครามเวียดนามที่รถถังของเวียดนามเหนือนั้นสามารถบุกเข้าไปได้ที่ทำเนียบนะครับประธานาธิบดีของเวียดนามใต้นั่นก็คือ สามสิบ เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า วันเดียวกันเลยนะครับทีนี้องค์ประกอบสำคัญเลยของตลาดทุนครับคือการเป็นศูนย์รวมนะครับเป็น community หรือว่าชุมชนครับที่ทุกคนที่มีเป้าหมายในการทำกำไร เพราะฉะนั้นเครื่องมือหรือว่า tools จึงมีวิวัฒนาการขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลย จากการซื้อขายกันทางตรง ก็มีการซื้อขายที่มีความซับซ้อนกันมากขึ้น สินทรัพย์ก็หลากหลายยิ่งขึ้นด้วยครับขณะเดียวกันสินทรัพย์การลงทุนเองก็มีวิวัฒนาการค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกัน อย่างที่เล่าไว้ตอนต้นครับ อะไรก็ตามที่มีราคากำหนด สามารถประเมินมูลค่าได้ และได้รับการยอมรับและเข้าถึงจากคนหมู่มาก เราก็สามารถที่จะซื้อขายมันได้หมดเลย ดังนั้นครับ เมื่อมีคนจำนวนเยอะ มีความซับซ้อนเยอะขึ้น ต้องมีผู้กำหนดกติการ่วมกัน ไม่อย่างนั้น community หรือว่าชุมชนนี้ยุ่งเหยิงอย่างมาก เราดูเลยนะครับ อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเองก็จะต้องมีผู้กำกับดูแล นั่นก็คือ SEC Security and Exchange Commission และสำหรับประเทศไทยล่ะครับ ผู้กำกับดูแลคือใคร ผู้ที่รับหน้าที่นั้นก็คือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือว่า ก.ล.ต.ทีนี้ครับถามว่าหน้าที่หลักของก.ล.ต.นี้คืออะไรครับ นั่นก็คือการดูแลกำกับตลาดทุน ซึ่งตลาดทุนนั้นก็ถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทครับ หนึ่ง ตลาดแรก และ สอง ตลาดรองครับ ตลาดแรกคืออะไร ตลาดแรกก็คือหุ้น ไอ พี โอ Initial Public Offering ซึ่งหมายถึงหุ้นที่กำลังถูกเสนอขายให้กับประชาชนทั่วไปในครั้งแรกครับ และตลาดรองนะครับ ก็คือตลาดที่รับเอาหุ้นหรือว่าหลักทรัพย์เข้ามาซื้อขายในระบบ ในส่วนนี้เองครับ ก.ล.ต.ก็มีหน้าที่ดูแลให้เกิดความเป็นธรรมในการซื้อขายหลักทรัพย์ พร้อมทั้งกำกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุน เช่น บริษัทหลักทรัพย์ ที่ปรึกษาทางการเงิน บริษัทจดทะเบียนที่นำหุ้นของตัวเองเนี่ยเข้ามาซื้อขาย รวมถึงนักลงทุนให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่วางเอาไว้ครับ รวมถึงพิจารณาการกระทำผิดโดยการลงโทษผู้ที่ปั่นหุ้น หรือใช้ข้อมูลภายในมาซื้อขายหุ้นด้วย แล้วบทบาทของก.ล.ต.กับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือว่าตลทนั้นต่างกันอย่างไร ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับก็มีหน้าที่หลักคือการรับหลักทรัพย์เข้าซื้อขายในตลาดรอง ดูแลระบบการซื้อขายหลักทรัพย์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย พร้อมทั้งให้บริษัทจดทะเบียนส่งข้อมูลต่างๆตามกำหนดเวลาและช่วงที่บริษัทมีเหตุการณ์สำคัญ ส่วนก.ล.ต.ล่ะมีหน้าที่ในการกำกับดูแลให้เกิดความเป็นธรรมแต่อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยโลกก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเลยโดยภารกิจของก.ล.ต.จากนี้ไปก็คงเป็นเรื่องของความท้าทายจากธุรกรรมการเงินใหม่ๆที่เป็นผลมาจากการพัฒนาของเทคโนโลยีก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับของประวัติศาสตร์ที่จะมีวิวัฒนาการกันไปต่อเนื่องเรื่องของสินทรัพย์ที่มีการเอามาระดมทุนกลไกการระดมทุนก็ซับซ้อนมากขึ้นดังนั้นหน้าที่ของผู้กำกับดูแลก็มีความท้าทายจากบริบทสังคมที่มีพลวัตแบบนี้นี่แหละครับความท้าทายนะครับของก.ล.ต.ในยุคนี้ก็คือการเกิดขึ้นของคริปโตเคอเรนซีด้วยแม้ว่าคริปโตเคอเรนซีที่เรารู้จักกันดีนี้ก็มีข้อดีนะครับช่วยในการชำระเงินค่าสินค้าที่รวดเร็วสะดวกสบายได้ทั่วโลกเลยไม่ต้องผ่านตัวกลางซึ่งช่วยลดภาระค่าธรรมเนียมในการโอนเงินไปได้แต่ว่าครับก็มีข้อด้อยเช่นเดียวกัน ข้อด้อยของคริปโตเคอเรนซีคือเรื่องของการตรวจสอบการเดินทางของเงินครับ จึงทำให้บ่อยครั้งเลยคริปโตเคอเรนซีก็เลยถูกใช้ในการฟอกเงิน หรือการหลอกลวงผู้คนให้ไปร่วมลงทุน นอกจากนี้การจะซื้อขายคริปโตเคอเรนซีเพื่อเก็งกำไร ยังถือว่ามีความผันผวนของราคาอยู่ในระดับที่สูงอยู่ เนื่องจากเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีปัจจัยพื้นฐานเนี่ยรองรับ และในปัจจุบันนะครับประเทศไทยได้มีการประกาศใช้พระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของก.ล.ต.นี่แหละครับ ที่จะดูแลการให้ใบอนุญาตของผู้ที่เป็นตัวกลางในการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีในประเทศไทย รวมทั้งการดูแลเสนอขาย ไอ ซี โอ ต่อประชาชน และการดูแลการกระทำอันไม่เป็นธรรมเกี่ยวกับการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล เช่น การสร้างราคา การให้ข่าวเท็จ ซึ่งผู้ลงทุนนั้นก็ควรจะซื้อขายผ่านบริษัทที่ได้รับใบอนุญาตด้วยนะครับ ทีนี้ความท้าทายถัดมาครับก็คือเรื่องของการระดมทุนแบบใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนี่แหละครับ ก่อนหน้านี้การระดมทุนจะทำผ่านตลาดหลักทรัพย์แต่เพียงเท่านั้นนะครับ แต่ในยุคปัจจุบันครับ เทคโนโลยีได้เปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการเนี่ยเขาสามารถระดมทุนได้หลายรูปแบบด้วยกัน ก.ล.ต.ครับได้ประกาศให้การระดมทุนแบบ crowdfunding คำนี้ก็คือ crowd แปลว่าฝูงชนใช่ไหมฮะ funding ก็คือการหาแหล่งเงินนี้ก็คือการหาแหล่งเงินเนี่ยจากฝูงชนนะครับแบบ investment based เข้ามาอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของก.ล.ต.ซึ่ง crowdfunding นี้ครับก็คือการระดมทุนจากประชาชนผ่านระบบเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า funding portal ซึ่งการระดมทุนประเภทนี้เป็นทางเลือกครับที่กำลังจะเข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนธุรกิจ เอส เอ็ม อี และธุรกิจสตาร์ทอัพให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนนั้นมากขึ้นด้วย ซึ่งบริษัทที่มีแผนขยายกิจการ หรือต้องการเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวสู่การเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ก็สามารถเข้าสู่การระดมทุนจากผู้ลงทุนในวงกว้างมากขึ้น พร้อมทั้งเข้าซื้อขายในตลาดรองครับสำหรับ เอส เอ็ม อี และ Startups หรือที่เรียกกันว่า Live Exchange ได้นะครับ นอกจากนี้ครับยังมีการระดมทุนและการลงทุนรูปแบบ ไอ ซี โอ อีกด้วย หลายท่านพูดผิดหรือเปล่าและนี่แต่ ไอ พี โอ มี ไอ ซี โอ ด้วยนะครับ ถามว่าแล้ว ไอ ซี โอ คืออะไร ไอ ซี โอ หรือว่า Initial Coin Offering ก็คือการระดมทุนรูปแบบหนึ่งครับ ซึ่งก็ทำผ่าน ไอ ซี โอ Portal ที่ได้รับความเห็นชอบจากก.ล.ต.ครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลย ก็คือหากบริษัทนั้นต้องการออกโทเค็นดิจิทัลให้นักลงทุนเข้ามาร่วมลงทุนโครงการของบริษัท ก็ต้องเปิดระดมทุนผ่านกระบวนการ Initial Coin Offering หรือว่า ไอ ซี โอ ผ่านสิ่งที่เรียกว่า ไอ ซี โอ Portal ที่ได้รับความเห็นชอบจากก.ล.ต.นี่แหละครับ โดย ไอ ซี โอ Portal นี้จะคัดกรองคุณสมบัติของโครงการ เปรียบได้กับการที่ที่ปรึกษาทางการเงินหรือว่า เอฟ เอ และผู้จัดจำหน่ายหลักทรัพย์ก็คือ Underwriter หลังจากการระดมทุน Initial Coin Offering ผ่านระบบบล็อกเชน บริษัทก็จะอยู่ในสถานะผู้ออกโทเค็นดิจิทัลหรือว่า Issuer และจะทำการเสนอขายโทเค็นดิจิทัลผ่าน ไอ ซี โอ Portal เห็นได้ชัดนะครับว่าโลกของตลาดทุนเองก็มีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วไม่แพ้เทคโนโลยีก็เหมือนประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาจากอดีตสู่ปัจจุบันนั่นแหละครับดังนั้นครับพวกเราที่เป็นนักลงทุนหรือเป็นผู้ประกอบการที่ต้องการระดมทุนก็ควรติดตามกฎเกณฑ์นะครับจากก.ล.ต.และทำตามกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับ ผลดีในท้ายที่สุดเพื่ออะไรครับก็เพื่อให้ตลาดทุนของประเทศนั้นมีเสถียรภาพในระยะยาวนี่แหละครับ ทีนี้ครับจากการพัฒนาด้านเทคโนโลยีการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลกการปรับตัวของภาคธุรกิจก็เชื่อนะครับว่าทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุนต่างก็ต้องเผชิญหน้าไปด้วยกันและต้องเติบโตไปอย่างมีคุณภาพด้วยกันด้วยไม่ว่าจะเป็นตลาดหลักทรัพย์ที่เป็น platform provider ก.ล.ต.ที่เป็น regulator และที่สำคัญครับก็คือ investors หรือว่านักลงทุนอย่างพวกเรานี่แหละครับที่ต้องศึกษาหาข้อมูล ทำความรู้ทำความเข้าใจสร้างความคุ้นชินผ่านการลงทุนที่เหมาะสมกับ risk profile หรือความสามารถในการรับความเสี่ยงของแต่ละคน หรือความเสี่ยงที่เราสามารถที่จะรับไหวทีนี้ความเสี่ยงในการลงทุนคือความไม่แน่นอนหรือโอกาสที่เราจะไม่ได้รับผลตอบแทนตามที่คาดหวังซึ่งความเสี่ยงเองก็มีหลากหลายประเภทครับและเพราะความเสี่ยงและผลตอบแทนเป็นของคู่กันครับถ้าอยากได้ผลตอบแทนสูงๆก็ต้องทำใจเอาไว้ด้วยครับว่าการลงทุนนั้นมีโอกาสที่จะขาดทุนสูงเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของผู้ลงทุนอย่างเราทุกคนครับในการศึกษาข้อมูลให้รอบด้านวิเคราะห์ข้อมูลนั้นอย่างมีเหตุมีผลรวมถึงบริหารจัดการพอร์ตการลงทุนหรือตะกร้าลงทุนของตัวเองให้เหมาะสมทั้งนี้ก็เพื่อความมั่งคั่งที่มีเสถียรภาพของพวกเราเองครับ